สุดแม่นจนขนลุก ย้อนคำทำนายหมอปลาย จะสูญเสียดาราเพราะว่าโรคภัยและก็อุบัติเหตุ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนาย TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับย้อนคำทำนายของหมอปลาย ที่ว่าจะมีการสูญเสียดาราเพราะว่าโรคภัยและก็อุบัติเหตุ ไหนๆก็เข้ามารับฟังแล้วนะครับ กรุณากดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งเลยนะครับ และเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม ก่อนที่จะรับฟังกันนั้น กรุณาตั้งสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เกิดขึ้นจริงๆครับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวงการบันเทิงบ้านเรา ล่าสุดครับครอบครัวคนอ่านข่าว หลังจากมีการเสียชีวิตของอาต้อยเศรษฐาและคุณแตงโมนิดา นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงทั้งสองครั้ง ติดต่อกันในเวลาไม่นาน ชาวเน็ตหลากหลายท่าน ก็ได้มีการย้อนดูคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ ที่เคยออกมาทำนายเหตุการณ์สำคัญในวงการบันเทิงในปีนี้ ที่ได้ทักไว้อย่างแม่นยำจนน่าขนลุก โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้น ทางช่องไทยรัฐทีวี ได้มีการสัมภาษณ์หมอปลายเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ครับ เธอนั้นได้ทำนายว่าปี 65 วงการบันเทิงไทยจะสูญเสียดาราจากโรคภัยและอุบัติเหตุ ทั้งนี้เมื่อพิธีกรถามว่าเป็นดาราดังหรือไม่ เธอได้ตอบว่า เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก ก็เรียกได้ว่าแม่นเหมือนตาเห็นเลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับ หมอปลายเคยพูดเตือนสติคนดูเอาไว้ว่า หมอดูนั้นคู่กับหมอเดา การฟังคำทำนายต่างๆ จึงควรฟังแบบมีวิจารณญาณ และควรใช้ชีวิตแบบมีสติ ทุกๆท่านครับ ครอบครัว TRN ทุกคน เรามาย้อนฟังกันนะครับ กับเหตุการณ์ที่หมอปลายเคยทำนายดวงเอาไว้ จะต้องบอกก่อนนะครับว่าในปีที่แล้ววงการบันเทิงนั้น เกิดการจากลาการสูญเสีย เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบ ออกมาผ่าดวงของคนในวงการบันเทิง ให้ระวังการสูญเสีย ได้ย้ำว่าดารานั้นต้องรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนถึงจะรอด โดยหมอปลายพรายกระซิบได้มีการเปิดเผยว่า วงการบันเทิงปีนี้จะฟื้นตัวแน่นอน ดาราจะติดโควิดกันจากงาน จากสถานที่ท่องเที่ยว ต่อไปนี้การติดมันจะไม่หนักหนาเหมือนสมัยก่อน จะกลายเป็นติดแล้วก็เก็บตัวอยู่บ้าน ทานยา หายแล้วก็กลับมาทำงานตามปกติ ไม่ได้น่ากลัว แต่ว่าก็ยังจะติดกันเรื่อยๆ สำหรับดาวเด่นในวงการบันเทิงในปีนี้ครับ จะเป็นคลื่นลูกใหม่ เป็นผู้ชายผอม หน้าแหลมๆ คิ้วเข้มๆ เรื่องฟ้าและฟ้าผ่านั้นก็จะมี แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ เขาจะทำเพราะว่าเขามีกระแสมากกว่า รู้สึกเหมือนประมาณว่าเงียบไปนาน เป็นคนที่เคยมีชื่อเสียงแล้วอยากจะขึ้นมา แต่จะกลายเป็นข่าวเสีย ถ้าหากว่าใครคิดอยากจะทำแบบนี้ แล้วกำลังดูปลายอยู่ อย่าหาทำนะ และช่วงประมาณพฤษภาคม กลุ่มคนเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วนั้น ซึ่งเป็นผู้ชายผอม เคยงานเยอะ แล้วอยู่ดีๆก็ซึมลงไปเลย แต่เขามีกลุ่มเพื่อนเยอะมาก มีปัญหาเรื่องงานและการเงิน ไม่ค่อยมีเรื่องอุบัติเหตุ อยากให้กลุ่มนี้อดทนอีกนิดนึง ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเบญจเพสกัน ส่วนดวงของวงการบันเทิงนั้น ในพฤษภาคมก็จะเฟื่องฟูขึ้น ก็ดึง connection กันไว้หน่อย ช่วยเหลือกัน แล้วก็รวมกันเป็นกลุ่มให้ใหญ่ที่สุด เท่าที่จะทำได้ และงานนั้นก็จะปัง ถ้าหากว่าแยกกันหลายกลุ่มจะอยู่ไม่รอด อยากจะเตือนดาราทุกท่านว่า ถ้ามีงานแล้วอย่าคิดว่าจะมีต่ออีก ฉะนั้นทำตัวเอาไว้ให้ดี ปฏิบัติตัวให้ดี จะได้มีงานต่อเนื่อง นอบน้อม คิดว่าปีนี้น่าจะเจอคนใหม่ ที่มาปุ๊บแล้วก็ยิง พอยิงก็จะเหนื่อย ก็ปฏิบัติตัวเอาไว้ให้ดี ตรงเวลา ดาวค้างฟ้าก็ยังจะค้างฟ้ากันอยู่ต่อไป อยากให้ไหว้พระตรีมูรติเป็นหลัก เอาดอกกุหลาบไปเลย 39 ดอก ขอเรื่องงาน สำหรับใครที่จะต้องใช้งานแสดงเยอะๆ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครอบครัว TRN คนอ่านข่าวทุกคน ก็หลังจากที่เราได้มีการสูญเสียนักแสดงหญิง มากความสามารถมากฝีมือ อย่างคุณแตงโมนิดา ซึ่งได้ล่วงลับจากไปแล้ว ล่าสุดนะครับ เราก็เพิ่งจะเสียพระเอกตลอดกาลอย่างคุณสรพงษ์ชาตรีไป ซึ่งก็ได้ตรงกับคำทำนายหมอปลายที่เคยทำนายไว้ คุณเอกสรพงษ์ชาตรีนั้นเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ระดับตำนาน ก็ได้มีผลงานการแสดงหลายเรื่อง อยู่ในวงการบันเทิงไทยมามากกว่าหลายสิบปี การจากไปของคุณสรพงษ์ชาตรีนั้น ได้สร้างความเศร้าเสียใจให้กับคนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก แล้วก็แฟนละครด้วย โดยช่วงที่ผ่านมาครับ คุณเอกสรพงษ์ได้มีการหายหน้าไปจากวงการบันเทิงในพักใหญ่ เนื่องจากว่ารักษาตัว จากอาการป่วยเป็นโรคมะเร็ง สำหรับคุณเอกสรพงษ์ชาตรีนั้น ชื่อเดิมคือคุณกรีพงษ์เทียมเสวตเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2492 ที่อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จบการศึกษาชั้นป.4 แล้วก็บวชเรียนตั้งแต่อายุ 8 ปี ที่วัดเทียบสุวรรณ พระนครศรีอยุธยา แล้วก็วัดดาวดึงส์ บางยี่ขัน ธนบุรี จนกระทั่งได้ลาสิกขาเมื่อปีพ.ศ. 2512 ปัจจุบันนั้นสมรสกับคุณดวงเดือนจินไทยสงฆ์ซึ่งเป็นถึงรองมิสไทยแลนด์เวิลด์พ.ศ. 2529 และก็รองนางสาวไทย พ.ศ. 2530 คุณสรพงษ์ชาตรีนั้นมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในช่วงปลายยุค 70 ถึงยุค 80 แล้วก็ยังคงทำงานอาชีพนักแสดงมาจนถึงปัจจุบันนี้ ได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ในปีพ.ศ. 2551 เมื่ออายุได้ 19 ปี และก็ได้พบกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ซึ่งชักชวนให้มาอาศัยที่วังละโวของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการสรพงษ์นั้นเริ่มแสดงครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2512 เป็นตัวประกอบ แล้วก็เป็นเด็กยกของในกองถ่ายละคร เรื่องนางไพตานี ฉายทางช่อง 7 แล้วก็เล่นเป็นตัวประกอบในละครห้องสีชมพูและก็หมอผี ซึ่งหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเป็นผู้กำกับ หลังจากเดินทางกลับจากการเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา ชื่อสรพงษ์ชาตรีที่ใช้ในการแสดงนั้นผู้ที่ตั้งให้คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ และก็หม่อมอุบลยุคลณอยุธยา โดยคำว่าสอนนั้น มาจากอนุสรณ์มงคลการ คำว่าพงษ์มาจากสุรพงษ์พงษ์มณี ผู้พามาฝากตัวกับหม่อมเจ้าชาตรี แล้วก็ชาตรีมาจากชาตรีเฉลิม คุณสรพงษ์ชาตรีมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก เป็นตัวประกอบ ภาพยนตร์เรื่องสอยดาวสาวเดือน ยังรับบทเป็นตัวประกอบไม่มีบทพูด จากนั้นเรื่องที่2ในปีเดียวกันก็คือเรื่องต้อยติ่ง ยังรับบทเป็นตัวประกอบเช่นเดียวกัน แล้วก็เรื่องที่3คือเรื่องฟ้าคะนองยังรับบทเป็นตัวประกอบที่ออกมาฉากเดียวแต่ว่าเริ่มมีบทพูด แล้วก็เรื่องที่4คือเรื่องมันมากับความมืด ในปี 2514 เป็นผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรก ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม หลังจากนั้นครับได้รับบทภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมแทบทุกเรื่อง ทั้งบทพระเอกพระรองแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับในบางครั้ง มีผลงานการแสดงกว่า500เรื่อง ซึ่งได้รับรางวัลตุ๊กตาทองคำในครั้งแรกจากเรื่องชีวิตบัดซบแล้วก็สัตว์มนุษย์2 ปีติดต่อกัน แล้วก็มีชื่อเสียงในต่างประเทศจากเรื่องแผลเก่าพ.ศ. 2520 กำกับโดยเชิดทรงศรี ก็นับว่าประสบความสำเร็จสูงสุด คุณสรพงษ์นั้นได้รับรางวัลการแสดงหลายสถาบัน เช่น รางวัลตุ๊กตาทอง พระสุรัสวดี ดารานำชายยอดเยี่ยม จากเรื่องสัตว์มนุษย์ ชีวิตบัดซบ มือปืน มือปืนสองสารวิน เสียดายสองรางวัลสุพรรณหงส์ดารานำชายยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่อง ถ้าเธอยังมีรัก มือปืน แล้วก็นักแสดงประกอบชายเรื่ององค์บากสอง ส่วนรางวัลชมวิจารณ์บันเทิงนักแสดงชายยอดเยี่ยมนั้นก็ได้รับจากเรื่องมือปืนสองและสารวิน นอกจากในวงการบันเทิงแล้วครับคุณสรพงษ์ชาตรีนั้นยังได้ก่อตั้งมูลนิธิสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือที่คนรู้จักกันดีในชื่อวัดสรพงษ์ ตั้งอยู่ที่ริมถนนมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาประมาณ42กิโลเมตร หากเดินทางจากกรุงเทพไปที่นครราชสีมาก็จะผ่าน แล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนเพราะว่าสะดุดตาในความสวยงามของอาคารที่ก่อสร้างแล้วก็การตกแต่งสถานที่โดยรอบ โดยคุณสรพงษ์เคยบอกว่า สถานที่แห่งนี้เป็นมูลนิธิไม่ใช่วัดแต่คนทั่วไปจะเรียกกันแบบเข้าใจง่ายๆว่าวัดหลวงพ่อโตอำเภอสีคิ้ว โดยในวัดแห่งนี้ครับมักจะมีโรงทาน ที่ใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้าไปทานอาหารได้ โดยทานได้ฟรี และอาหารที่ขึ้นชื่อของโรงทานแห่งนี้นั่นก็คือราดหน้า ซึ่งที่ผ่านมาในช่วงที่ยังไม่มีโรคระบาดนั้นและคุณสรพงษ์ยังไม่ได้ป่วย เจ้าตัวนั้นมักมาประจำการอยู่ที่นี่มาคอยกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวและก็แฟนคลับที่ช่วยร่วมทำบุญอีกด้วย สุดท้ายนี้ครับขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างสุดซึ้งของพระเอกในตำนานคุณสรพงษ์ชาตรีด้วยนะครับและขอให้ครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณสรพงษ์ชาตรี และดาราท่านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคุณแตงโมนิดาหรือว่าอาต้อย มาร่วมแสดงความเสียใจแสดงความไว้อาลัยไปด้วยกันนะครับ มากดติดตามเป็นครอบครัวเดียวกัน TRNTV คนอ่านข่าวคำทำนาย